15 สิงหาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะพาท่านมาอัปเดตผลจากการที่เราแต่งกิ่งทุเรียนต้นนี้ แต่งแบบโหด แต่งแบบเต็มที่เลยนะครับ เราดำเนินการแต่งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ มาถึงวันนี้ 15 สิงหาคม 45 วันครับ เรามาดูว่า 45 วันนั้นผลเป็นอย่างไรครับ อันดับแรกมาดูที่ใบก่อนครับ นี่คือลักษณะใบที่ อยู่ในช่วงระยะนี้คือช่วงใบเพสลาดนะครับ ในช่วงวันที่เราดำเนินการแต่งกิ่งแขนงหรือว่าแต่งกิ่งประธานในช่วงนั้นก็เป็นจังหวะที่เขาเพิ่งจะแตกยอดอ่อนออกมานิดๆเราจึงดำเนินการแต่งนะครับ แต่งครั้งนั้นนี่แต่งออกเยอะนะครับนี่กิ่งล่างตัวนี้เราก็แต่งออกตัวนี้เราก็แต่ง ตัดออกข้างบนนั้นก็แต่งออกนะครับ ทีนี้ต้นนี้แหละครับเป็นต้นที่ หลายคนมีความสงสัยว่าการแต่งทุเรียนแบบโหดๆแบบนี้แต่งกิ่งประธานแต่งอะไรออกเยอะแยะอย่างนี้จะส่งผลกระทบหรือไม่ อยากให้ท่านดูในภาพรวมนะครับว่า 45 วันผ่านไปนั้นกระทบหรือไม่ครับแต่เราก็มีเทคนิคอย่างนี้นะครับเทคนิคอันดับแรกก็คือ 1 ในวันที่เราจะดำเนินการแต่งกิ่งนั้นจะต้องเป็นช่วงที่เราดำเนินการให้ปุ๋ยให้น้ำหมักมาก่อนหน้านั้นแล้ว และทีนี้ในวันที่เราจะแต่งนั้นคือวันที่ 1 กรกฎาคมนั้นเขากำลังจะแตกยอดแตกแขนงออกมาเราดำเนินการตัด กิ่งประธานแล้วก็ตัดกิ่งแขนงได้เลยเพราะว่าจังหวะนั้นคือรากออกมาแล้วหาอาหารมาแล้วเราแต่งได้เลย45 วันผ่านไปนะครับทีนี้เราก็จะเห็นว่าการเจริญเติบโตของเขานั้น ไม่สะดุดและการเจริญเติบโตหรือว่าการพัฒนาการของเขานั้นเป็นไปตามลำดับที่ผมบอกไว้ในครั้งแรกในวันที่เราแต่งโหดวันนั้นบอกว่าวันนี้เราแต่งโหดก็ดีดู วันนี้เราแต่งโหดก็จริงลักษณะการแต่งจนเหลือบางทั้งต้นผมบอกว่าอีก6 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวมันจะหนาขึ้นมาเหมือนเดิมนี่ผ่านไปเพียง45 วันเท่านั้นนะครับความหนาความอลังการหรือว่าความ พัฒนาการของเขานั้นเป็นไปตามลำดับมันมีจุดเด่นจุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่าก่อนที่เราจะทำการแต่งนั้นเราจะต้องบำรุงทางดินให้สมบูรณ์กระตุ้นให้เกิดรากให้สมบูรณ์ก่อนที่เราจะทำการแต่งเขาเราจะต้อง สร้างราก สร้างความสมบูรณ์ให้อาหารต่อเนื่องมา จุลินทรีย์ต่างๆที่เราใส่ไปนั้นเพื่อที่ จะเป็นการกระตุ้นให้เขามีรากขึ้นมาก่อนเมื่อมีรากแล้วเราไปตัดแต่งอาหาร ที่รากส่งขึ้นมาบำรุงจึง บำรุงพวกกิ่งที่เหลือนั้นได้อย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็คือลักษณะ การพัฒนาการที่เราอยากเอามาให้ท่านได้ชมนะครับว่าสิ่งที่เราทำถ้าหากว่าเราตัดแต่งแม้ว่าเราจะตัดแต่งกิ่งแบบโหด หากว่าทำถูกจังหวะนั้น คำตอบก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็จะรอไปอีก6 เดือนข้างหน้ามันก็จะออกใบชุดที่2ต่อไปนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ